ชาปัญญาติโยขันธปัญญาติอายตนะปัญญาติธาตุปัญญาวิโมโตอัตมยวิโมโตโกปธัมโมอโกปธัมโมปริหารธัมโมอปริหารธัมโม วัตตาเป อาชานาหินิขหังขันติโภคโลอุปตาปฏิสาธิกา
การสามสองหนึ่งประเคน เสร็จแล้วถอยมาหน่อยก็จะได้ทอดผ้า ทอดมีฤทธิ์ในปฐพี เสร็จแล้วสามสองหนึ่งทอดถวายสลับฟันปลา สลับฟันปลาเสร็จแล้วกลับที่นั่งเตรียมไปกวดน้ำ เตรียมไปกวดน้ำนะครับ
ปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติรโส ยะถา สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโควิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวันตติอายุวันโนสุขัง ภาลังอากาสิเมอากาสิเมยาติเมตาสถาจะเมเปตานังทากินังปัจจาภุ อัญจโคทากินาเทนนาสังฆาติสุปฏินิตาเทคาราตังกิตังตุมเหหิปุญญังปัสสุตังอนาปการเตภวตุสัพพเวนัสทาโสติภวันตุเตภเวนัสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาเวนัสทาโสติภวันตุเต
สาธุกราบเรียนเชิญทุกท่านได้กราบพระพร้อมๆกันนะครับอาระสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิพิธี ในการเชิญสรีระ องค์ผู้เป็นประมุข มหาคณิสรฝ่ายมหานิกายได้ประทานน้ำอบน้ำหอมรูปทรงสมณศักดิ์นะครับลักษณะธรรมในส่วนบางสกุลปากหีบ
ราชการจังหวัดสมุทรปราการให้เกียรติเป็นประธานในพิธีขอกราบเรียนเชิญครับ กราบเรียนเชิญท่านปรีชาพรเจริญโรจน์ให้เกียรติเป็นประธานร่วมในพิธีขอกราบเรียนเชิญครับ กราบเรียนเชิญท่านโกมลคงคาทิพย์ ให้เกียรติเป็นประธานร่วมในพิธีขอกราบเรียนเชิญครับ กรุณาให้เกียรติเข้ามาร่วมประกอบพิธีคำนับศพ คุณพ่อบุญลืออติการบดีขอกราบเรียนเชิญยังด้านบนศาลาครับ เราขอกราบเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติที่ เพียงชัยจิ้งเฮร่อยเสกขายซื่อ สีสื่อเจียกักซีขีซื่อ ช่วงที่ซกลิพิธีการจะเริ่มขึ้นณบัดนี้ขอทุกท่านโปรดสำรวมครับ เสียงเฮียง ท่านประธานทั้งเก้าท่านรับรูปท่านละหนึ่งดอกนะครับเดี๋ยวจะยกไว้พร้อมๆกันนะครับช่างภาพเตรียมจับภาพนะครับ ช่วงที่เฮียงเฮียง ยกไว้ได้เลยครับ ด้วยดอกไม้สด เฮียงเฮียงเมง เส้นไหว้ด้วยน้ำชาเลือดรส กระดาษทอง แด่ผู้ล่วงลับสักครู่ครับ เหนียมยุติการไว้อะไรโปรดเงยศีรษะขึ้นครับสีสื่อเจียห้วยขอแป๊ะเจ้าหน้าที่พิธีการเผากระดาษเงินกระดาษทอง ที่ อิงชิงเชงอิว 更以济生得点天赋，บุงหรือเหล่าซินแซจิเหล็กกิ่วเชียง เกี่ยฉงเกาที่เก่งซามยกยงร้อยเจีย รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการพร้อมทั้งท่านผู้มีเกียรติและญาติมิตรทุกๆท่าน ที่ได้มาอยู่รวมกันที่หน้าพิธีศพพร้อมกันสามครั้ง แสดงถึงความเคารพรักและอาลัยเป็นอย่างยิ่งต่อการจากไปของคุณพ่อบุญลืออติการวดี และขอให้ดวงวิญญาณอันบริสุทธิ์ ของคุณพ่อบุญลืออติการวดีจงไปสู่สุคติบนสวงสวรรค์ อีกยกยงคำนับครั้งที่หนึ่ง ใจกยกยงคำนับครั้งที่สอง สามยกยงคำนับครั้งที่สาม เลยเซ้งเฮ้ากว่างเข้าเสีย เสร็จ
ขออนุญาตครับ เชิญครับมีกล้องไหนไหมครับ ครับหนึ่งสองสาม อีกหนึ่งครั้งครับ อีกหนึ่งภาพด้านนี้ครับ มีโทรศัพท์ด้วยนะครับกล้องครับ โทรศัพท์ด้านนี้หนึ่งภาพครับทุกท่านครับ อีกหนึ่งภาพด้านนี้ครับหนึ่งสอง มีกล้องด้านหลังครับ เรียบร้อยไหมครับมีกล้องไหนไหมครับ กล้องนี้นะครับ หนึ่งครั้งด้านนี้ครับ ขออนุญาตกล้องนี้ครับหนึ่งภาพด้านนี้ครับ สองสาม ขอโทรศัพท์หนึ่งภาพนะครับ
กล้องเดี๋ยวอะไร กล้องเดี๋ยวกล้อง ครับ ด้านข้างขออนุญาตนะครับหนึ่งภาพด้านนี้ครับพร้อมครับ ขอพ่อสัก นะครับ หนึ่งภาพด้านนี้ครับทุกท่านครับพร้อมครับหนึ่งสองสาม อีกหนึ่งครั้งด้านนี้ครับหนึ่งสองสาม
อีกสองกล้องนะครับ วิดีโอนะครับสักครู่นะครับ พูดนะครับแป๊บหนึ่ง ครับหนึ่งสองสาม สองคนสามสักครู่นะครับวิดีโอครับ
ขออนุญาตกล้องนี้นะครับหนึ่งภาพด้านนี้ครับพร้อมครับหนึ่งสองสาม อีกหนึ่งครั้งด้านนี้ครับพร้อมครับหนึ่งสอง
หนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามโอเคครับ
นี้ครับ ขออนุญาตกล้องนี้นะครับหนึ่งภาพด้านนี้ครับ ขอแนวตั้งหนึ่งภาพนะครับ
ครับหนึ่งสองสาม โอเคครับ วิดีโอครับสักครู่ครับ
มีหน้าทำไมชอบนั่งตรงนี้ตรงนี้เย็นนี่เอง
ในภาพครับมาหนึ่งสองสาม ครับผม